สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเสือทอง แด่ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง B Miracle แปด คลิปคำพยากรณ์นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ตามความหมายของศาสตร์แห่งไพ่นาคราช ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง โปรดใช้วิจารณญาณ พิจารณาด้วยความมีสติ พร้อมทั้งนำคำพยากรณ์ไปปรับใช้เพื่อป้องกันหรือแก้ไขสิ่งไม่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป ขอความกรุณาจากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตคลิปดีๆจากทางช่องค่ะ ในคลิปนี้ดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพยากรณ์มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคเพลินธารา นาคต้องมนและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า สิ่งที่ท่านคาดหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องการงาน ช่วงนี้จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้จะมีอุปสรรคเข้ามามาก แต่จะเหนื่อยก่อนแล้วจะค่อยๆขยับดีขึ้น สิ่งที่ท่านรอคอยนั้นจะเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำ ท่านมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง หรือเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ผลงานของท่านจะโดดเด่นเป็นที่ยอมรับในสายตาของคนในองค์กรค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาเอ็นดู ช่วยเหลือสนับสนุนแก่ท่าน ตัวท่านจะได้รับความชื่นชมจากคนรอบข้าง ไปที่ใดหรือทำอะไรก็มักจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เสมอค่ะ เรียกได้ว่าถ้าเป็นนางงาม ท่านก็คว้าตำแหน่งขวัญใจช่างภาพมาครองให้อุ่นใจก่อนเข้ารอบตัดสินแล้วค่ะ และบางท่านยังมีโอกาสได้พบช่องทางรายได้เสริม ทำเป็นอาชีพเสริมเข้ามาในช่วงนี้ด้วย และเมื่อมีคนรักนะคะ ก็มักจะมีคนอิจฉาไม่หวังดี ซึ่งก็เป็นสัจธรรมของชีวิตค่ะ ในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังค่ะ อาจจะมีคนที่คิดไม่ดีกับท่าน คิดจะใส่ร้ายป้ายสี หรือคอยหาช่องทางตลบหลังท่านอยู่ต่อหน้าอาจจะทำดี แต่ลับหลังก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นไพ่นาคราชก็ขอแนะนำว่า งานทุกอย่างที่ออกจากตัวท่าน หรือออกจากผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ขอให้ท่านตรวจสอบให้ละเอียดรอบคอบ อย่าพยายามให้มีข้อผิดพลาด หรือถ้าหากว่าพบข้อผิดพลาดก็ให้รีบแก้ไขอย่างทันท่วงทีนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอิสระ ธุรกิจการงานของท่านจะโดดเด่น ท่านจะมีปริมาณงานเข้ามามาก ซึ่งนั่นก็หมายถึงการเงินของท่านจะดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ บางท่านอาจได้ลูกค้ารายใหญ่ ได้ลูกค้าประจำ หรือได้งานที่มีความสำคัญต่อชีวิตของท่านมาทำค่ะ ธุรกิจการค้าการขายจะเจริญรุ่งเรืองงอกงามดีนะคะ และบางท่านยังมีโอกาสได้พบช่องทางใหม่ในการทำอาชีพเสริม ซึ่งอาจจะต่อยอดมาจากอาชีพหลัก หรือได้ขยับขยายธุรกิจการงานให้มีความใหญ่โตเจริญรุ่งเรืองขึ้น บางท่านในช่วงนี้อาจได้ติดต่อทำธุรกิจกับชาวต่างชาติต่างศาสนา หรือกับคนแดนไกลด้วยค่ะ ซึ่งท่านก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และท่านใดที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขาย เป็นนายหน้า หรือถือหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ในช่วงนี้ตัวท่านจะประสบความสำเร็จในธุรกิจตัวนี้ จะได้ผลประโยชน์ได้ผลกำไรดังที่ตั้งใจไว้ค่ะ แต่ก็ขอเตือนให้ท่านมีความละเอียดรอบคอบในทุกงานที่ทำนะคะ ให้ใจเย็นพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนการตัดสินใจทุกครั้ง เพราะมีโอกาสที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาด หรือทำงานไม่ทัน ผลงานผิดพลาด เนื่องด้วยความชะล่าใจ ความไม่ละเอียดรอบคอบ หรือตัวท่านอาจจะต้องคอยมาแก้ไขปัญหาเรื่องงานให้กับบริวาร ให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านได้ค่ะ สำหรับท่านที่ว่างงานหรือกำลังรองานอยู่ ท่านมีโอกาสได้งานตามที่ท่านสมัครไป แต่เนื้องานจะค่อนข้างเหนื่อย รายละเอียดจะเยอะ มีปัญหาอุปสรรคเยอะให้ท่านต้องแก้ไข ท่านต้องใช้ทักษะ ต้องใช้ความรู้ความสามารถที่มี ใช้ความพยายามอดทน และการเรียนรู้การปรับตัวเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อให้เข้ากับสังคมใหม่ ให้เข้ากับงานใหม่ให้ได้ บางท่านอาจพบช่องทางการสร้างอาชีพ หรือว่ามีคนแนะนำ มีคนอุปถัมภ์เกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงนี้ค่ะ สำหรับเรื่องการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคขอบวช นาคปรก และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า การเงินในภาพรวมของท่านถือว่าคล่องมือ คล่องตัวมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ มีรายรับเข้ามาหลายช่องทาง อีกทั้งยังมีโอกาสได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่าด้วย ชาวลัคนาราศีตุลบางท่านมีโอกาสได้รับความอนุเคราะห์ ความอุปถัมภ์ค้ำชู หรือได้รับโชคลาภของฝาก ของขวัญ ของรางวัล หรือผลประโยชน์อะไรบางอย่างบางประการจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ด้วย บางท่านมีโอกาสได้ทรัพย์สินเงินทอง หรืออสังหาริมทรัพย์จากวงตระกูลมาครอบครองด้วยค่ะ แต่ความคล่องมือทางด้านการเงินของท่านในเดือนนี้ ก็ไม่ได้หมายความถึงรายรับอย่างเดียวนะคะ ยังหมายถึงรายจ่ายของท่านอีกด้วย ก็คล่องมือด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งมักจะมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลที่ทำให้ท่านต้องจ่ายออกค่ะ อย่างไรแล้วเนี่ย ก็ขอให้ท่านบริหารจัดการและวางแผนเรื่องของการเงินให้ละเอียดรอบคอบนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพข้อควรระวังและคำแนะนำให้กับชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่นาคแก้วมณี นาคกวนเกษียณสมุทรและนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า ด้วยความที่เดือนนี้ท่านมีความกังวลในเรื่องของภาระหน้าที่ธุรกิจการงานอยู่มาก ท่านจึงมักจะมีอาการย้ำคิดย้ำทำอยู่บ่อยๆ บางครั้งก็ลืมไปว่าทำสิ่งนี้แล้วหรือยัง ทำสิ่งนั้นแล้วหรือยัง ท่านมักจะมีอาการปวดศีรษะอันเนื่องมาจากการคิดมาก คิดถึงบางสิ่งที่ยังหาทางออกไม่ได้ หรือคิดไปถึงสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น ทำให้บางครั้งท่านมักจะมีอาการหลับยาก นอนไม่ค่อยหลับ และส่งผลทำให้ท่านเกิดโรคอื่นๆตามมาได้ เช่น โรคเกี่ยวกับระบบการย่อยอาหารและลำไส้ทำงานผิดปกติ เป็นต้นค่ะ รวมถึงให้ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุจากของร้อนและของมีคม และโรคที่เกี่ยวกับระบบโลหิตไว้ด้วยนะคะ เช่น โรคความดันโลหิต โรคโลหิตจาง โรคติดเชื้อในกระแสเลือด หรือบาดทะยักอะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่นาคราชเองก็แนะนำให้ท่านหมั่นสวดมนต์เจริญภาวนา และทำสมาธิบ่อยๆ เพื่อเป็นการเคลียร์จิตไม่ให้ฟุ้งซ่าน หาโอกาสไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยวิธีต่างๆ ตามที่ท่านสะดวกและตามกำลังศรัทธาของท่าน อุทิศบุญกุศลนั้นให้กับตัวของท่านเอง ให้กับบิดามารดา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ และเทพยดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวท่าน รวมถึงอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเรื่องสุขภาพของท่าน และเดือนนี้ขอให้ท่านหาโอกาสไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ตามสถานที่ธรรมชาติ วัดวาอาราม หรือสถานที่ประวัติศาสตร์ต่างๆ ซึ่งการเดินทางของท่านในครั้งนี้ จะทำให้ท่านได้รับความสงบสุข สบายใจ และมีโชคลาภจากการเดินทางด้วยค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเดือนนี้ท่านได้ไพ่ นาคทรงครรภ์ นาคคายพิษ และนาคพิภพ ความหมายของไพ่ทั้งสามใบหมายความว่า คนโสดชาวลัคนาราศีตุล ช่วงนี้ท่านมักจะทุ่มเทดูแลผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงคนรอบข้าง ท่านจะเอาใจใส่พวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างดี จนลืมที่จะดูแลตัวเองท่านเสียสละเพื่อผู้อื่น จนบางครั้งก็ลืมนึกถึงตัวเอง ซึ่งการดูแลเอาใจใส่ การเสียสละเพื่อผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นความดีที่ควรกระทำค่ะ แต่ในช่วงนี้ก็อยากให้ท่านหันมาดูแลเอาใจใส่ตัวของท่านเองบ้าง เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ท่านอาจได้พบกับใครบางคนที่เข้ามาชอบพอท่าน ซึ่งเขาหรือเธอผู้นั้นจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนตัวท่านด้วยค่ะหรืออีกในหนึ่งค่ะ คนรักเก่าที่เคยเลิกรากันไป ก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกัน หรือติดต่อกลับมาหาท่านในช่วงนี้ด้วย และในเดือนนี้ท่านอาจมีงานมงคลต่างๆเกิดขึ้นในครอบครัว หรือได้ไปร่วมงานในงานมงคลต่างๆนั้นด้วยค่ะ สำหรับคนมีคู่ชาวลัคนาราศีตุล ช่วงนี้ท่านจะทุ่มเทเพื่อคนรักเพื่อครอบครัวของท่านค่อนข้างมาก มากจนลืมนึกถึงตัวเอง จนลืมเอาใจใส่ดูแลตัวเองนะคะ ตัวท่านมักจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคู่ แต่ไพ่นาคราชก็บอกว่าท่านไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วปัญหาทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรัก จะมีทางออกที่ดีให้กับตัวท่านค่ะ ท่านที่ก่อนหน้านี้อยู่ห่างไกลกันกับคนรัก หรือที่ผ่านมาจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย มีความไม่เข้าใจกันบ่อย เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก พ่อแง่แม่งอน ช่วงจากนี้ไปท่านจะมีโอกาสได้คืนดีกัน ได้สานสัมพันธ์กัน ได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน และได้พบปะใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะในช่วงนี้ท่านยังมีโอกาสได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ได้บุตรหลานบริวารเพิ่มเข้ามาในวงตระกูล และคนมีคู่ชาวลัคนาราศีตุลบางท่าน อาจมีเรื่องมงคลต่างๆเกิดขึ้นในครอบครัวในช่วงนี้ด้วยนะคะ และนี่คือเรื่องราวดวงชะตาทั้งหมดของชาวลัคนาราศีตุล ประจำเดือนมกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งที่ดีและเป็นมงคลทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านค่ะ หากคลิปนี้ถูกใจท่านก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง B Miracle แปด พบกันคลิปหน้าจบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ และขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุข ต้อนรับปีเสือทอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ